ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ท่านผู้อำนวยการพนิดานพชำนาญ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน คณะคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองญาติโยมทุกคนทุกท่าน ธรรมะสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกๆคน คลิปธรรมะประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 ในวันนี้ ก็จะขอพูดธรรมะในหัวข้อที่ว่า วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม วัฒนธรรมแปลว่าธรรมอันเจริญหรือธรรมอันงอกงาม กล่าวคือการประพฤติปฏิบัติที่ทำให้ตัวของเรานั้นมีความเจริญมีความงอกงามยิ่งยิ่งขึ้น ประเทศไทยของเรา ถือว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจที่เรานั้นมีวัฒนธรรม ประจำเนื้อประจำตัวประจำชาติของเราเอง จนเป็นที่ยกย่องเป็นที่กล่าวขานสรรเสริญของนานาอารยประเทศ อย่างเช่นเรามีการไหว้ พ่อไหว้แม่ไหว้ครูบาอาจารย์มีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ หรือประเพณีวันสำคัญต่างๆเยอะแยะมากมายอย่างเช่นวันสงกรานต์วันพ่อหรือวันแม่ หรืออื่นๆที่เป็นคุณงามความดีเป็นความเจริญ ประเพณีวัฒนธรรมที่เราปฏิบัติสืบๆกันมานั้น เราอย่าคิดว่ามันเป็นของเก่าหรือเป็นของโบราณปฏิบัติไปแล้วมันเชยมันไม่ทันยุคมันไม่ทันสมัย เรื่องของคุณงามความดีหรือความเจริญในเนื้อในตัวของเรานั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นของเก่าหรือเป็นของใหม่ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราปฏิบัติไปแล้วมันก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวของเราก่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมของเรา เปรียบเสมือนกับทองคำ ทองคำเป็นของที่มีค่ากี่ยุคกี่สมัยจะอยู่แห่งหนใดจะอยู่ในน้ำอยู่ในภูเขาหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มันก็มีค่าในเนื้อในตัวของมันทุกคนมีความต้องการ ประเพณีวัฒนธรรมก็เช่นเดียวกันไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปี ประเพณีวัฒนธรรมที่สร้างความเจริญให้กับตัวของเราสร้างความเจริญให้กับสังคมของเรา ก็ต้องมีค่าเช่นเดียวกัน ตรงกันข้ามสังคมใดก็ตามที่ไม่มีประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม สังคมนั้นเนี่ยก็จะมีแต่ความเสื่อม มีแต่ความ ไม่เจริญ จึงกล่าวได้ว่าวัฒนธรรมประเพณีนั้นเปรียบเสมือนกับต้นไม้ที่ขึ้นถูกที่ขึ้นถูกทางและได้ผ่านการประดับตกแต่งอย่างสวยสดงดงามทำให้คุณค่าของต้นไม้นั้นเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเราก็เช่นเดียวกันถ้าเรามีประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามมีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ในทางพระพุทธศาสนาเราก็มีประเพณีวัฒนธรรมอย่างเช่นอาจาริยวัตรข้อวัดปฏิบัติที่พึงปฏิบัติต่ออาจารย์อุปัชฌายวัตรข้อวัดปฏิบัติที่พึงปฏิบัติต่อพระอุปัชฌาย์มีการเคารพมีการกราบการไหว้อ่อนน้อมถ่อมตนอุปถากด้วยวิธีการต่างๆนี่ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมในทางพระพุทธศาสนา ฉะนั้นขอให้ลูกๆนักเรียนจงเข้าใจว่าการที่เรารักษาประเพณีวัฒนธรรมของประเทศของชาติของเราเอาไว้นั้น จะทำให้ตัวของเรานั้นมีความเจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้น จะทำให้สังคมของเรานั้นน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้น แสดงออกถึงความงามความดีในเนื้อในตัวของเรา ขอให้เรานั้นจงมีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมและประเพณีของประเทศชาติของเรา ขอเจริญพร